สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับสู่รายการ จูแคส Gaming Review นะครับผมวันนี้ก็กับเกม FIFA Online 3นะกับ Boxing Day Part ที่2นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ VS Com กันบ้างนะหลังจากนัดที่แล้วนะแพ้ไป2-1นะครับผมโอเคฮะโอ้เยี่ยมมึงเล่นไงวะเนี่ย โคตรโหดเลย นะครับผม เจอทีมอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะถือว่า ถ้าแพ้ตอนนี้นี่คืออาจจะไม่เล่นเลยก็ได้นะพี่ล้างไม่ฟิตนะ เอาเลยตั้งเบลงฮะ ผมก็เงียบๆหน่อยนะฮะเล่นเกมแนวนี้มันคือต้องมีสมาธินะครับผม เมกับตอนนี้เอาบาเปลี่ยน โอเคฮะแต่แค่นี้แล้วครับผม โอเคไปเลยครับเอเดนอาซาน่าเคร่งเครียดมากฮะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะเวลากลางวันนะครับผม นัดที่แล้วนี่ไม่น่าแพ้ <laughs> ทีแล้วรูปเกมนี่ เทียรินี่นัดที่แล้วไม่ได้ลงนะ
แมตช์วันนี้นะครับเป็นแมตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีผมบริษัทยาและคุณเกียรติศักดิ์จำกัดบรรยายกันนะครับ
ใช่เลยครับเต็มความจุแน่นอนผมชอบบรรยากาศ
นัดที่แล้วนี่กระตุกด้วยนะนันนี้ผมปรับภาพแล้วฮะ
มากๆเลยนะครับ
เบนส์
มันจะเมนส์นะฮะ มีอีกทีนะครับ
ริคาโดกาก้า
กาก้าฮะ ยาย่า
ยายาตูเร่
อุ้ย ทีเอลินี่
เอาเข้าไปครับต้องการบอลครับ
ยังทันยังได้ฮะ
และต้องการทำให้แน่ใจว่าได้จริงๆครับออกมาไกลครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับจัดการได้ครับ
เออาซา เอเดอาซา โทษนะเอโต้ฮะเมื่อกี้ไม่ได้ส่งฮะ
เตียโกซิวาริคาโดกาก้า
เอโต้ฮะ
เอโต้
จังหวะนี้ไปแล้ว
ไหลไหลแบบต่อเนื่อง
เอโต้ฮะเอโต้ฮะเอโต้ฮะ
โค้ชทำแบบนั้นครับ
จังหวะนี้จะ
เหี้ยกด
สามประตูต้องมาครับ
กระชากแรงไป
ครับเขาคว้าบอลเอาไว้ได้นะครับ
ผมรีบกระชากอะ คือมันต้องรีบวิ่งวิ่งหนีกองหลังนะจังหวะเมื่อกี้
เตียโกซิวา
เจโก้ซินมาฮะ คืนคาซิยานะฮะ จอห์นนี่อัลบา เนมาอีกทีฮะ
เนมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นครับชนะแน่นอน
ชนะแน่นอนนะฮะ
กองหลังพยายามเข้าสกัดครับแต่แย่งบอลไม่ได้นะครับ
เมสซี่ฮะ
แนว ได้ดีครับ
เมสซี่
โอ้โหดูกองหลังทำครับ
เบียดีโอ้
จังหวะ 1-1นี่เขาเอาชนะได้หมดครับใครมาเจอกับเขา
แย่งฮะ
พยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับ
เนมาฮะ
บอลหลุดไปแล้ว ที่นี่คือโรงละครแห่งความฝันครับก็คือโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ
เนมาฮะ ยิงแม่สุดตีนนะ
ประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ของแมนยูนั้นก็ถูกบันทึกเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าอนาคตข้างหน้า
เมื่อกี้ อาซาฮะ เอโต้ฮะ
ที่เซอร์อเล็กซ์ลงจากตำแหน่งแล้ว
เฮียมากเลย
ว่าผลงานของแมนยูจะดีเหมือนเดิมหรือไม่ครับ
บ่นอะไรวะ เอา
เกมรุกกำลังไหลลื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่า โดนตัดบอลเอาไว้ผู้ตัดสินมองเห็นการฟาวล์แล้วก็
กูฟาวเหรอวะ
จะตั้งเตะครับเล่นบอลจากจังหวะฟรีคิกครับเป็นการเล่นเร็ว
ทำอะไรผิดวะ เนย์มาร์ ทันฮะเมสซี่ฮะ
เมสซี่
เมสซี่ฮะเมสซี่ทำไงฮะเอโต้วิ่งเนี่ยครับ
ยูไนเต็ดก็พยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างเกมของตัวเองขึ้นไปนะครับเหมือน
แหลก อุ้ย
ก็ได้ฟรีคิกครับ
อันนี้ฟาวจริงอะเมื่อกี้แหลกก็แหลกนิดอยู่นะฮะ แหลกอยู่นิดๆแหลกนิดๆอยู่คืออะไรวะ เฮ้ยรับได้รับได้ฮะ
ได้ดีเหลือเกินครับกับจังหวะนี้ครับ
ตัวเดียวบาฮะ อาสาเอ้าอาสานี่หว่า กาก้าฮะ เอโต้ครับ
ซามูเอล เอโต้ เอดานาซา
เอเลนอาซา
โอ้ยเข้าบอลดีครับบอลหลุดแล้วใครได้
แม่ ผมไม่กดวิ่งก็ไม่ได้นะคือมันจะ ยากอะ
ริคาโด กาก้า เข้าเชิญหน้าครับ
กูให้ยายาแม่ เข้าของฮะ
เอดานาซา
ยายาตัวเล่ฮะ
ยายาตูเร่
อู้เจอสองเจอสอง
ยังส่งไปครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกแน่นอนจังหวะดีมากครับในการเล่นฟรีคิกของพวกเขาอย่างรวดเร็วยายาตูเร่ ลิโอเนลเมสซี่
กำลังจะแม่
โอ้เขาเสียบอลครับ และเป็นลูกเตะมุมของ
อ้าว ควายเองฮะไม่เกี่ยวนะฮะ อาซาเปิดไปฮะซินวา ผมไม่ถึงฮะเมสซี่ถึงไหมไม่ถึงครับ เตี้ยกันหมดเลยฮะ
ยังยิงประตูกันไม่ได้นะครับเมื่อนกหวีดหมดครึ่งแรกพักครึ่งครับเท่ากันอยู่ครับตอนนี้
โอ้เดี๋
วิเคราะห์สักหน่อยครับ
ถ้ามองในแง่ลบนะครับทำอะไรกันไม่ได้เลย เล่นไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งสองทีม
เมสซี่ฮะ
เมสซี่
วิ่งแล้วครับมีส่งไม่ทันนะ
ไม่สามารถจะผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับวันนี้
ขออภัยครับ
มีจังหวะกลางอากาศครับ
โอ้เทโกซิมวากองหลังหรือกองหน้าวะ กระชากโคตรเท่เลย
คริสเตียนทิฟเฟิร์ด
ใครวะทิฟเฟิร์ด ยังไม่รู้จักเลย
จังหวะรับส่งบอลครับรอเพื่อนคืนกลับมา เซตบอลกันหน้า
เดี๋ยวเชียร์เลนี่เสียตำแหน่งเชียร์เลนี่เสียตำแหน่ง
บุกได้ลุ้นเลยนะครับและจังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับ
คาสยาสเปิดไปครับ
มีทางให้ผ่านบอลมากกว่าหนึ่งทางนะครับข้ามกองหลังแล้วก็พบกับเพื่อนร่วมทีม
เนมาฮะ เอื้อ
ลิโอเนลเมสซี่
เอ้ย แม่งเข้ามันหลายคนมากอะ
นั่นแหละครับบอลเสียไป
เนมาวิ่งฮะเนมา
เนม่า
เปิดเอาเมา กากา
อาซา
เอโตะเอโตปัน
เวล พยายามยิงไกลดูนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูไม่มีปัญหาเลยครับ
ยังจะปัดอีกใครวะ เอา
ต้องลุ้นกันต่อนะครับจากจังหวะป้องกันของผู้รักษาประตู
ทรงโอ้โหเหี้ยแม่งยังเคลียร์ได้อีกอะ
ยังมีโอกาสเล่นขึ้นนำทั้งสองทีม
ผู้ตัดสินให้เตะ
ไอ้เหี้ยกดผิดโอ้ เมสซี่เมสซี่เมสซี่
ริคาโด กาก้า จอร์ดี้ อัลบา
ต่อเดียวบะเปิด
หยอดไปตรงกลางครับ
ยาย่ามง ไอ้เหี้ย
ใกล้เหลือเกินครับใกล้ที่จะขึ้นนำดูว่าเสียวมากครับ
โอ้
สุดท้าย
ผมต้องเปลี่ยนตัวนะฮะ
ก็มาช่วยทีมเอาไว้ได้
ลองเปลี่ยนแล้วครับ ผมขอเปลี่ยนเอโต้ออกนะ ผมขอเอาลูนี่ลงลูนี่สายแข็งอะ โอเคฮะเนมา กับเมสซี่นะฮะ แล้วเนมาก็เปลี่ยนเป็นลาเมลฟันเกาฮะแล้วเล่นหน้าคู่กันครับ นี่แหละครับหน้าคู่ฮะ โอเคครับ ต้องเปลี่ยนนะ
น่าจะมีการเปลี่ยนผู้เล่น2 คน จอร์ดี้อัลบา
โอ้ยพลาดแล้วพลาด เดี๋ยวก็ถือว่าตามฮะ
มา
ซีเอเลนี่
ที่
ตามมาฮะเบียดนะฮะเอ เมสซี่ ยาย่าฮะ กาก้าครับไปดีครับ เติมฮะเติมฮะเติมกันฮะ กาเมลฟันเกาฮะฟันเกา ลูนี่เรียบร้อยฮะ โอ้สุดยอดนะ สุดยอดนะจังหวะนี้
อย่างนี้ยังรอ
กาก้าฮะ
ขาดครับแล้วตัดบอลได้ครับ
ลาเมลฟันเกาฮะ
ฟาวเก้า
ฟันเกา
โดนแย่งครับบอลหลุดไปครับ
ชี
ทีมไหนจะได้ครับ
โอ้ยาย่า ยาย่าพลาดแล้ว ยาย่าตามฮะตามมาแก้ฮะ แม่ เฮ้ยเจอดักเจอดักปึ๊บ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 
จะต้องเป็นฟรีคิกแน่นอนครับ
โหฟาวเลยครับ แค่1-0นี่ไม่พอใจอ่ะมันต้อง
ริคาโดกาก้า
2-0เนี่ยครับ
เอเดนฮาซา
อาซา
เวนรูนี่
ดูนี่ฮะฟันเกาฮะ
เล่นได้เยี่ยมมาก
ฟันเกา
ครับเท้าสุดเท้าออกไปแล้วนะครับ
จังหวะนี้ แม่
ตั้งเตะครับ
เนโกซินวา
จอร์ดี้อัลบา
เมสซี่ฮะ
เวลาเดินทางมาถึงนาทีที่ 85 นะครับ แล้วก็ยังนำ1ประตู
เมาแล้วเมาแล้วจังหวะนี้ เอาเอ้ยเมสซี่เมา แม่งเมากันทั้งสนามเลยเนี่ยเมสซี่แดก เรียวบาวิ่งเลยนะ เอาบา ฟันเกายิง
ยกขึ้นมา
เยี่ยกูลืมเช็ค
มา
อันนี้ผมลืมเช็คจริงๆ
ไม่ดีมาก แต่ก็ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ ลืมเช็คเว้ย
คริสเตียนทิฟเฟิร์ด ดูจังหวะการเข้าปะทะแบบนี้แล้วค่อนข้างขาวสะอาดครับ เป็นเสียงหวีดครับเป็น
หมดเวลา
ของแมนยู
แม่ชนะเป็น 1-0 นะ
เป็นเกมที่เยี่ยมมากสำหรับพวกเขานะครับ ชนะและไม่เสียประตูบริษัท
ใครแมนนั่นแมนฮะเจโก้ซินวานะฮะ
ใช่ครับพวกเขาขึ้นนำเร็วตั้งแต่ต้นเกม จากนั้นลงมาตั้งรับเพื่อรอจังหวะสวนกลับถือว่าเล่นได้ดีมากเลยครับ
นี่ผมก็จบลงมาแล้วนะสำหรับเกม FIFA Online 3 กับ
เห็นนะครับที่เห็นครับ ความตื่นตาตื่นใจและ
Boxing Day นะครับผมสำหรับนี้
สนุกสนานไปกับเกมเกม
ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกัน part 3นะสวัสดีครับ